เทพบุตร ดอกคูณเสียงแคน รองชนะเลิศอันดับสี่ โอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้มอบรางวัลครับขอเรียนเชิญคุณปุญชรัตน์ตาเลิศประธานชมรมหลากหลายทางเพศเมืองขอนแก่นได้ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลเรียนเชิญครับ เทพบุตรดอกคูณเสียงแคนแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขสิบหกครับนายเชษฐชนกสุรทิพย์น้องบอสครับ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะคะจะได้รับเงินรางวัลนะคะ ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ถ้วยรางวัลนะคะ บริหารบริษัทในเครือฟินกรุ๊ปเป็นผู้มอบรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับที่สี่ค่ะเรียนเชิญเลย
แสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขสิบครับ นางสาวนิชยาสาขสิงห์น้องหนูนิดครับ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่นะคะกับเงินรางวัล ห้าพัน บาทนะคะป้ายเงินรางวัลและก็สายสะพายพร้อมถ้วยรางวัลนะคะกับเทพธิดาดอกคูณเสียงแคนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มอบโดยนะคะคุณนิถาวารุณนะคะผู้บริหารบริษัทในเครือฟินกรุ๊ป
เทพบุตรดอกคูณเสียงแคนโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณโกเมนาดี First Runner Up มิสเตอร์ ขอนแก่น สองพันยี่สิบสี่ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลครับ รางวัลเทพบุตรดอกคูณเสียงแคนรองชนะเลิศอันดับสามแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขสิบสี่ครับน้องมีนวิศวกรหลักทอง
ได้รับรางวัลนะคะมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะถ้วยรางวัลนะคะ แล้วก็ได้รับ gift voucher จากออลคลินิกมูลค่า สองหมื่น บาทในการดูแลเส้นผมและปรับรูปหน้านะคะ
ยินดีกับน้องมีนด้วยนะครับ
ทเวนตี้นายค่ะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับเทพธิดาดอกคูณเสียงแคนนะคะรองอันดับที่สามค่ะเรียนเชิญค่ะ
สาม เทพธิดาดอกคูณเสียงแคนครับ แสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขยี่สิบห้าครับนางสาวเกวลินจันทดีน้องเชอรี่ครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สามนะคะรับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาทนะคะแล้วก็ป้ายเงินรางวัลสายสะพายพร้อมกับถ้วยรางวัลนะคะนอกจากนี้รับ gift voucher จากออลคลินิกนะคะมูลค่า สองหมื่น บาทด้วยนะคะ
แสดงความยินดีนะครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามนะครับน้องเชอรี่เกวลินจันทดีและขอขอบคุณนะครับผู้มอบรางวัลคุณจิรวัฒน์
คุณ คุณจิรวัฒน์
พุทธธรรมานักแสดงสังกัดช่องโมโน ยี่สิบเก้า ครับ
ค่ะและ แอนนะคะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับที่สองของตำแหน่งเทพบุตรดอกคูณเสียงแคนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะผู้บริหารร้านเตี๋ยวเซ้งขอนแก่นค่ะ
เทพบุตรดอกคูณเสียงแคนแสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข หมายเล
หมายเลข ยี่สิบสอง ครับน้องเวฟวิษณุอุปชา
นะคะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะป้ายเงินรางวัลสายสะพายและถ้วยรางวัลนะคะ
รวมไปถึง gift voucher นะครับจากออคลินิกนะครับในการดูแลเส้นผมและปรับรูปหน้าจำนวน สองหมื่น บาทครับแสดงความยินดีด้วยครับ ธิดาดอกคูณแสงแคนโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญคุณสุทธประภาจันทรประภาพรกรรมการผู้จัดการบริษัทออร่าริชประเทศไทยจำกัดและร้านออร่าคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทขอนแก่นได้ให้เกียรติมอบรางวัลเรียนเชิญครับ สำหรับ เทพธิดาดอกคูณแสงแคนประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ รองชนะเลิศอันดับสองเทพธิดาดอกคูณแสงแคนแสดงความยินดีกับหมายเลขหมายเลขเก้าครับนางสาวกัญญาณัฐเจริญชวลิตกุลน้องฟ้าครับ
โอ้โหนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะคะเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะมงอสายสะพายแล้วก็ถ้วยรางวัลนะคะพร้อมกับ gift voucher จากออเบลคลินิกมูลค่า สองหมื่น บาทค่ะน้องกาขานะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับ
ตอน
รองชนะเลิศอันดับสองนะครับ
ตอนนี้นะคะ
นางสาวกัญญาณัฐเจริญชวลิตกุลน้องฟ้านะครับ
ใช่แล้วค่ะเราจะเหลือเพียงแค่รางวัลชนะเลิศกับรองชนะเลิศของทั้งฝ่ายหญิงที่เป็นเทพธิดาแล้วก็ฝ่ายชายที่เป็นเทพบุตรค่ะ
ผู้ที่จะมามอบรางวัลนะครับพี่เพรมครับ
คุณ คุณนพธรนะคะอัครธรสกุลนะคะอดีตครูเชี่ยวชาญโรงเรียนขามแก่นนครและประธานชมรมครูนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเป็นผู้มอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะให้กับน้องๆนะคะผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลนะคะเทพบุตรดอกคูณเสียงแคนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ
เทพบุตรดอกคูณเสียงแคนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลชนะเลิศแสดงความยินดีกับหมายเลขหมายเลขสิบครับน้องโอ๊ตนรัญวัฒน์เพียคำเมือง
และนี่คือเทพบุตรนะคะ ดอกคูณเสียงแคนนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะคะและขออนุญาตนะคะมอบเป็นรางวัลรองชนะเลิศก่อนพลศรีบุญรอดนะคะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเทพบุตรดอกคูณของเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะมอบรางวัลนะคะโดยคุณนพธรอัครธรสกุลครูเชี่ยวชาญโรงเรียนขามแก่นนครและประธานชมรมครูนาฏศิลป์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะได้รับเงินรางวัลมูลค่า สองหมื่น บาท gift voucher จากออเบลคลินิกนะคะมูลค่า สามหมื่น บาทนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะยังได้รับสายสะพายและถ้วยรางวัลไปด้วยนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับน้องบุ๊กกุลชวริตพงศ์ศรีบุญรอดนะคะ
นะคะผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะขอเรียนเชิญนะ
ขอเรียนเชิญนะครับคุณ
คุณสิริพรรักษาวงศ์นะคะอุปนายกสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ห ประเภทเทพธิดาดอกคูณเสียงแคนค่ะ
ครับเป็นชื่อของรางวัลชนะเลิศเทพธิดาดอกคูณเสียงแคนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงความยินดีกับหมายเลข
หมายเลข เชียร์ใครชอบใครส่งเสียงออกมาได้เลยนะคะ
เทพธิดาดอกคูณเสียงแคนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แสดงความยินดีกับหมายเลข ยี่สิบ ครับนางสาวอัญชิตถาสุขสงน้องบุตรครับ
ค่ะและรางวัลรองชนะเลิศนะคะได้แก่หมายเลขสามสิบหกค่ะนางสาวอิสริยาพรถงยางกูลน้องออมแอมนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะตอนนี้จะขอมอบเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งก่อนนะคะมอบโดยนะคะคุณสิริพรรักษาวงศ์อุปนายกสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นนะคะขอแสดงความยินดีด้วยกับทั้งฝ่ายชายที่เป็นเทพบุตรแล้วก็ฝ่ายหญิงที่เป็นเทพธิดาก็คือน้องบุตรนะคะกับน้องโอ๊ตนั่นเองนะคะและขออนุญาตนะคะเตรียมความพร้อมนะคะเรียนเชิญผู้มอบรางวัลทั้งเทพบุตรและก็เทพธิดาดอกคูณเสียงแคนนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเรานะคะก็คือผู้มอบมงกุฎจะเป็นนะคะคุณชนะนันท์นะคะเนตรสมบูรณ์ประธานกองประกวดของเรานะคะผู้มอบสายสะพายได้แก่นะคะคุณอัญชวิกามนทาทิพย์เป็นเลขากองประกวดแล้วก็ผู้มอบขันดอกไม้ช่อดอกไม้สวยๆของเรานะคะคือคุณธนวัฒน์ขันขวานะคะ ซี อี โอ เรือนกล้วยไม้งานไทยวิจิตรเป็นผู้มอบรางวัลชนะเลิศทั้งฝ่ายเทพบุตรและเทพธิดานะคะ
และในโอกาสเดียวกันนี้นะครับยังขอเรียนเชิญทางด้านของ Aura Rich
กระเช้าเพิ่มเติมเข้าไปให้เลยนะคะขอบคุณนะคะคุณสิริพรรักษาวงศ์ด้วยนะคะนายกสมาคมส่งเสริมผ้าไทยจังหวัดขอนแก่นด้วยนะคะเราจะ
กองประกวดเทพบุตรเทพธิดา ดอกคูณเสียงแคนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับได้มอบรางวัลให้กับเทพบุตรดอกคูณเสียงแคนโอ๊ตณรันวัฒน์เพียคำเมือง
นะคะ และผู้มอบสายสะพายนะคะได้แก่คุณอัญชวิกามนทาทิพย์นะคะเลขากองประกวดนะคะผู้อยู่เบื้องหลังนะคะกิจกรรมการประกวดดีๆในค่ำคืนนี้ของเรานะคะนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีผู้มอบช่อดอกไม้ขันดอกไม้นะคะคุณธนวัฒน์ขันขวานะคะ ซี อี โอ เรือนกล้วยไม้งานไทยวิจิตรนะคะแล้วก็มอบกระเช้านะคะโดยออร่าริสนะคะ
นะครับนั่นก็คือคุณสุทธประภาจันทรประภาพรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทออร่าริชประเทศไทยจำกัดนั่นเองครับ
ขอเสียงปรบมือให้น้องที่ได้รับตำแหน่งเทพบุตรนะคะดอกคูณเสียงแคนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยค่ะกับน้องโอ๊ตนะคะ
ขอเรียนเชิญคุณชนะนันท์เนตรสมบูรณ์นะครับประธานกองประกวดเทพบุตรเทพธิดาดอกคูณเสียงแคนนะครับได้มอบถ้วยรางวัลนะครับและขอเรียนเชิญคุณอัญชวิกามนทาทิพย์เลขากองประกวดได้มอบสายสะพายนะครับและในลำดับเดียวกันนะครับขอเรียนเชิญคุณธนวัฒน์ขันขัว ซี อี โอ เรือนกล้วยไม้งานไทยวิจิตรนะครับได้มอบนะครับเป็นช่อดอกไม้คันดอกไม้ให้กับนะครับเทพธิดาของเราในค่ำคืนนี้นะครับรวมไปถึงคุณสุทธประภาจันทรประภาพรกรรมการผู้จัดการบริษัทออร่าริชประเทศไทยจำกัดได้มอบเป็นกระเช้าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ สุดท้าย ซึ่งรางวัลชนะเลิศทั้งสองฝ่ายนะคะทั้งเทพบุตรและก็เทพธิดาดอกคูณเสียงแคนนะคะได้รับเงินรางวัลมูลค่า สามหมื่นบาทนะคะมงกุฎแล้วก็สายสะพายนะคะสำหรับเทพธิดาดอกคูณนะคะส่วนเทพบุตรนะคะจะเป็นสายสะพายนะคะแล้วก็เงินรางวัล
สามหมื่นบาท
สามหมื่น บาทและหลังจากนี้นะคะ gift voucher จากออเบลคลินิกดูแลเส้นผมและปรับรูปหน้ามูลค่า ห้าหมื่น บาททั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงเทพบุตรเทพธิดานั่นเองค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับกับเทพธิดาดอกคูณเสียงแคนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับน้องบุตรอัญชิษฐาสุขสมครั
ใช่แล้วนะคะสวยโดนใจหล่อโดนใจทุกท่านไหมคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะกับกิจกรรมการประกวดดีๆเช่นนี้นะคะที่เรามีทุกปีมาเจอกันช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะสุดยอดประเพณีสงกรานต์อีสานมากกับจังหวัดขอนแก่นเทศกาลดอกคูณเสียงแคนค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่ยังอยู่กับเรานะคะถ่ายภาพร่วมกันที่ด้านบนเวทีกับนะคะ
บ นะครับได้มารับชมนะครับส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับผู้เข้าประกวดของเราในการประกวดเทพบุตรเทพธิดาดอกคูณเสียงแคนและ
ค่ะ